นัวค่ะ จุกจุกไปเลย นี่น้ำจุกจุกค่ะน้ำจิ้มจุกจุกไปเลยค่ะ
หนักน้ำจิ้มไปเลย
จุกว้าย
คว่ำ
แก
ทำไปดีทำไปดีทำไปดี
เบาแก้ม
โอ้โห
อร่อยอ่ะ
พวกเธอเอาอีกแล้วไม่ฟังที่ครูสอนเลยหรือไง
อะไรล่ะคะ
ก็นี่ไงโอ้โหน้ำจิ้มเนี่ยหมดไปเท่าไหร่เนี่ยครูบอกแล้วว่าให้แตะน้อยๆลดโซเดียม
เอ้า
ครูสุขาก็ทำกันอยู่นี่ไงคะ
ใช่ค่ะ
ทำยังไงเนี่ยนี่เธอจ้วงน้ำจิ้มแบบนี้บอกแล้วว่าน้ำจิ้มเนี่ยแตะน้อยๆลดโซเดียม
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
นัวนัวค่ะนัวนัว
โอ้ยน้ำจิ้มเด็ดว่ะ
ไหนไหนไหนลองดิ
ลองดิ ลองเลยลองเลย โอ้ยจิ้มเยอะๆเลยจิ้มเยอะๆเออท่วมท่วมท่วม
นี่ค่ะนี่ค่ะดูสิดูสิ
แก้มเออตักโกยขึ้นเลยโกยน้ำจิ้ม
นัวจริงอร่อยมาก เฮ้ยแก
อื ม
นี่อร่อยแบบนี้นะน้ำจิ้มขวดเดียวนี้ไม่พอนะเนี่ย
เฮ้ยเพิ่มไหม
อืม
ต้องสั่งเพิ่มแล้วแหละ
เออเออเออ
เออ
เนี่ยมันต้องแบบจุกๆนัวๆมันต้องตักให้
ใช่
อืม
เน้นๆเต็มๆ
หมูต้องจมน้ำจิ้มอ่ะ
อร่อยมากอ่ะ
ยังไงนะฉันเก็บกินผักเอาแล้วกันนะ
แต่น้ำจิ้มนัวมากนะมันเราตักเยอะๆเนี่ย
ถูกต้องมันก็ต้องเยอะๆสิกินหมูกระทะต้องน้ำจิ้ม
อ่า
เนี่ยดูสิผักเผือกมันได้มันอะไรหมดละ
อ
โอื
ม้
ยดูอย่างนี้เลยปะอย่างนี้เลยไหมอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ใช่โกยโกยเลยโกยเลยเออ
นี่
เอาไม่เห็นเดี๋ยว
ดูแน่
เขาบักไปเขาบักโอ้ย
หอมจัง
เป็นไงเป็นไง้
โอ นี่พวกเธอ
โอ้ย
ตั้งวงกินหมูกระทะตรงนี้เลยเหรอ
คุณสุขสวัสดีค่ะ
ครับคุณสุครับ
สวัสดีค่ะ
แหมคุณสุขาบรรยากาศมันได้ค่ะเย็นๆแบบนี้เนาะ
ครับครู
อากาศมันดีอยู่
ครับ
นี่จะว่าไปนะครูเห็นพวกเธอชอบกินหมูกระทะกันแบบนี้
ครับ
กินบ่อยๆเนี่ยต้องระวังโซเดียมหน่อยนะ
ระวังยังไงครับ
ง่ายนิดเดียวน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มแตะน้อยๆ
ค่ะ เอ้า
แตะน้อยๆ
อย่างนี้คือต้องเลิกกินเลยไหมคะหรือยังไงคะเนี่ย
มาไม่กินได้กินได้แต่ครูอยากให้เธอแตะน้อยๆแค่แตะน้อยๆเนี่ยมันก็ห่างไกลโซเดียมแล้ว
อ๋อ
นั่นแหละง่ายๆอ่ะกินไป enjoy เดี๋ยว
กินด้วยกันไหมคะ
ไม่เป็นไรครูไม่กวนนะกินให้อร่อย
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
โอเค
อืม
ห่างไกลจากโซเดียมฉะนั้นต้องแตะ
แตะน้อยๆ
น้อยๆนัวนัวค่ะจุกจุกไปเลยนี่น้ำจุกจุกค่ะน้ำจิ้มจุกจุกไปเลยค่ะ
หนักน้ำจิ้มไปเลย
จุกว้าย
คว่ำ
แก
ทำไปดีทำไปดีทำไปดี
เบาแก้ม
โอ้โห
อร่อยอ่ะ
พวกเธอเอาอีกแล้วไม่ฟังที่ครูสอนเลยหรือไง
อะไรล่ะคะ
ก็นี่ไงโอ้โหน้ำจิ้มเนี่ยหมดไปเท่าไหร่เนี่ยครูบอกแล้วว่าให้แตะน้อยๆลดโซเดียม
เอ้า
คุณสุขาก็ทำกันอยู่นี่ไงคะ
ใช่ค่ะ
ทำยังไงเนี่ยนี่เธอจ้วงน้ำจิ้มแบบนี้บอกแล้วว่าน้ำจิ้มเนี่ยแตะน้อยๆลดโซเดียม
เอาคุณสุขาก็นี่ไงคะ
อะไรของครู
อะไรของเธอ
นี่ไงคะครูแตะน้อยๆแตะน้อยๆใหญ่ตรงไหนล่ะคะเนี่ย
แตะน้อยๆ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยหนูไปหามาทั่วตลาดแล้วนะคะมีร้านนี้แหละค่ะที่แตะน้อยที่สุดแล้วค่ะที่เหลือนะโอ้โหแตะเยอะมากแตะใหญ่มาก
เบอร์ใหญ่ oversize
อันนี้เล็กสุดแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะแตะน้อยๆค่ะ
น้อย น้อยพอไหมครับครู
เอ้า คุณสุเป็นอะไรล่ะคะ
อยู่ดีมาตบหัวตัวเอง
ก็ทำตามทุกอย่างแล้วหนูผิดตรงไหนเนี่ย
เออครูเอาอะไรอีกครับ
พวกเธอเลื่อนชั้นขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ย
ก็ครูเพ็ญศรีก็ทำให้ค่ะ
เออใช่ครับ
นี่ครูเพ็ญศรีเอาแตะน้อยๆมาให้พวกเธอ
เปล่าครับเป็นพวกผมซื้อเองครับว่าแต่ผมจะเก็บตังค์ได้ที่ใครครับ
ตังเธอซื้อมาแล้วก็ต้องไปให้พ่อค้าแม่ค้าไปไม่เกี่ยวครูนี่ครูจะบอกให้นะแตะน้อยๆที่ว่าลดโซเดียมเนี่ยคือแตะน้ำจิ้มน้อยๆแตะน้ำจิ้มน้อยๆ
อ้าวเหรอ
เอา เหรอ
เออสิ
ก็ครูอธิบายไม่เข้าใจเองไงคะ
ครูไม่
อ่ะตั้งใจฟังครูนะ
ครับ
เพื่อให้ห่างไกลโซเดียมนะ
ค่ะ
ทำไงครับ
แตะน้ำจิ้มน้อยๆหนึ่งมื้อเนี่ยน้ำจิ้มต้องไม่เกิน1ช้อนโต๊ะต่อ1 คน
อืม ครับ
ค่ะ
เข้าใจนะ
เข้าใจครับ
เข้าใจค่ะ
หรือมีอีกหนึ่งวิธีช่วยพวกเธอได้เธอไปปรับขนาดถ้วยน้ำจิ้มเนี่ยไม่ให้ใหญ่เกิน3นิ้ว
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ช่วยได้เลย
ครับ
โอเคค่ะ
3 นิ้วค่ะ
แตะน้ำจิ้มน้อยๆ
ไม่ใช่รองเท้าแตะ
น้อย
น้อยๆ
เก่งมากเลย
ครับ
น่าจะเก่งตั้งแต่แรกนะ
ครูขาแต่หนูก็เสียตังค์ซื้อรองเท้ากันมาแล้วนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะครู
ครูต้องรับผิดชอบค่ะใช่ไหมแก้ม
จริงครับครูเป็นครูครูต้องรับผิดชอบครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะครูต้องเป็นรับ
ครูเป็นคนพูดว่าแตะเองใช่ไหม
ใช
หรือ่ว่าจะโหวตใครให้ครูจ่ายตังค์ยกมือ
ยกค่ะ
ผิดที่ครูอีกผิดเป็นครูอีกแล้วเอางี้แล้วกันเดี๋ยวครูรับผิดชอบให้ นี่ ครูไปเจอรองเท้าสวยมากเลยนะ
พูดจริงเหรอคะ
เอ้ยนี่ส่งแล้วนี่เป็นครู
ครูจะซื้อให้เหรอคะ
ขอบคุณนะครับผม
คุณครูค่ะขอบคุณนะคะ
42นะครับครู
ไซส์อะไรอ่ะ
42ครับ
44 ค่ะ
42 เราอ่ะ
37ค่ะ
พอดีครูขายอยู่อ่ะพอดีครูขายอยู่อ่ะ
อะ
ขายออนไลน์ขายไม่ออกเลยอ่ะเดี๋ยวครูมาให้นะ
เอา
ครูไม่แพงไม่แพงพวกเธอรอครูแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูมานะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว <laughs> ขายของได้แล้วโว้ย
เหมือนเราจะเสียตังค์เพิ่มป่ะวะ
ก็นั่นน่ะสิเพราะแกเลย
เฮ้ยอะไรไม่ได้คิดเพราะแก้มเลย
แกมันโง่ไง
มึงอะโง่
ก็บอกแล้วไงว่าแตะน้อยน้ำจิ้มแตะน้อยๆมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยแล้วจะถอดยังไงเนี่ยรองเท้าเนี่ย
ใครเป็นคนคิดอันนี้แต่น้อยๆอ่ะ โอ้โห
ฉีกขาดหมดแล้วรองเท้าบ้าบอ
ยัดก็ยัดไปได้เนาะ
ทำไงล่ะทีเนี้ยไม่มีตังค์ด้วย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า